วันนี้นะครับผมเราอยู่ที่ตลาดกินซ่านะครับผมอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับผมก็ วันนี้แดดร้อนมากแดดร้อนจริงๆครับผมเดี๋ยวผมหาหมอท้ายแป๊บนึง วันนี้เราอยู่ในช่องเอกภักดี official นะครับผม วันนี้ผมจะพาไปดูเบื้องหลังนะครับผมก่อนที่ เราจะทำการแสดงว่าความสวยงาม มัน จะเป็นยังไง ผมเอาถือว่าเนี่ย อันเนี้ย ครับผม เดี๋ยวจะไปดูว่าหลังเวทีก่อนที่เราจะจัดของจัดอะไรจะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้เราอยู่หลังรถบัสนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเบื้องหลังครับ นี่นะครับผมเบื้องหลังความสวยงามนะครับนี่คือหลังไม่ใหญ่โบนะครับ โอ้ยหนีหันหนีเนี่ยค่ะ นี่นะครับผมแดนเซอร์เราก็ลงแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นเต็นท์ของเรานะครับ คนนั้นคนที่มันเปียกนะครับผมเราก็จะมาตากไว้แบบนี้ครับ อุ้ย นี่นะครับผม นี่คือ ห้านคายของเรานั่นก็คือห้างพระนะครับผมอันนี้ยังจัดไม่เสร็จนะครับ บรรยากาศหลังเวทีของเรา ก่อนที่มันจะสวยงามได้ทุกคนก็ต้องลำบากนะครับ แล้วก็คนบอยจะเป็นกำลังสำคัญของเราอีก หลายๆคนครับเพราะว่าไม่มีคนบอยนะครับผมก็ไม่มีใครตั้งเวทีให้เรานะครับเราก็จะทำงานของเราได้ ส่วนตรงนู้นนะครับผมจะเป็นที่ของแดนเซอร์นอนนะครับประจำเลยนะครับผมที่มาเล่นตรงนี้ก็จะไปนอนตรงนี้ นี่นะครับผมก่อนที่เราจะมาประกอบแต่ละชิ้นนะครับผมก็ต้องความลำบากนะครับ แต่ละอย่างแต่ละชิ้น นี่ ถ้ามีขี้โคลนนะครับผมไม่ใช่อุปสรรคเลยเรามี รถเกียรครับผม ตรงไหนที่มันแฉะนะครับผมเราก็จะเอาดินมาลงแล้วก็เกตให้พื้นมันเท่ากัน วันนี้เป็นพื้น อันเนี้ย เขาเอิ้นอะไรอย่างก็หินไหม ไม่มีโคลนไม่มีตมแน่นอนครับคืนนี้ โอ้ครับคนนอนเบิร์ด เพราะว่ามันว่ามีหมองนอนครับก็เลยต้องไปนอนแบบ ตามต้นไม้ตามเอง เราก็จะไปถามความรู้สึกของพ่อนะครับผมว่า วันนี้พ่อจะทำอะไรบ้างแต่ละวันก็จะเป็นประจำวันของพ่อนะครับ
สวัสดีครับ มาซอยนะพี่น้อง มาซอยกันเด้อ
เหงื่อแตกแล้ว จะจักหน้ากันจะถอดเสื้อแล้วนะ
ครับ เฮ้ยผู้ใดมาเทน้ำหัวรถพอ ผู้ใดมี ความสามารถมารับแผนกนี่ให้พ่อเนี่ย ติดตั้งอุปกรณ์
ตอนนี้ไปก่อนเดี๋ยว
ตอนนี้เดินไฟก่อนเดินไฟตรงนี้ก่อนเดินไฟตรงนี้แล้วล่ะ จังสิไปตั้งห้างพระ ตั้งห้างพระ แต่จังจะเคลียร์สถานที่ ครับก็คือ ยังสิได้อาบน้ำยามใดบุ ลูกก็อยากไปย่างห่าง แต่ว่าพ่อท่านแล้วเวียกเจ้า
เขาจะไปด้วยเหรอฮะ
เอาพ่อ จะไป เสริมเย็นพวกหนูไปก่อนเลยเดี๋ยวพ่อตามไปแป๊บเดียว
ไม่มีเพื่อนไปครับ
ฮะ
ไม่มีเพื่อนไปครับ มันร้อนมากเลยนะครับวันนี้ร้อนจริง เราไม่ได้อยู่สุขสบายเลยครับอยู่กับแดดกับฝนมาตลอดทั้งปีนะครับผมถ้าก็สมว่า วันไหนฝนตกแรงก็ไม่ได้เล่นครับ อย่างเมื่อคืนก็ไม่ได้เล่นเลยครับผมเพิ่งสัมภาษณ์ข่าวไปว่า ไม่เคยมีงานยกเลิกในปีนี้พอสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บปิดกล้องอะไรเสร็จทุกอย่างงานยกเลิก
แบงแบงแกรถก่อนนะแกก่อน
อยู่กับปอ
แกที่รับไหม เราจะเอาแบตเตอรี่ไปเปลี่ยนให้เขา
ก่อนที่แสงสีเสียงจะออกมาสวยงามแต่แบบอลังการ
ผ่านงานก็คือ ไม่มีงานยกเลิกนะครับในปีนี้เพราะสัมภาษณ์เป็นฝนตกยกเลิก
โอ้ ยกเลิกเลย บอกว่าน่ารักขาคำเดียวครับ
ฮะ เล่นยังไง
ใส่
ของผู้ใด
แม่งนี้
นี่ก่อนปากหวานสิ นี่ก่อน
ครับผมเมื่อกี้ที่ผมพูดจบคลิปไปเมื่อกี้นะครับผม ก็ มันค้างไปแล้วก็ ผมก็เลยมาดูในโทรศัพท์ผมขึ้นรถมาดูแล้วแล้วทีนี้มันค้าง ครับก็คลิปนี้นะครับผมก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับผมใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อแจ้งคลิป ใหม่ๆนะครับผมถ้ากดกระดิ่งปุ๊บ เวลาคลิปใหม่มาอย่างนี้มันก็จะแจ้งเตือนเลยนะครับผมก็นี่นะครับผมบรรยากาศหลังเวทีของเรานะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เพราะว่า มันมีแค่นี้ก็เลยให้ดูแค่นี้นะครับผมก็ใครที่สงสัยอะไรนะครับผม ทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์เลยครับผมเดี๋ยวผมเข้ามาอ่านในคลิปนี้นะครับถ้าคลิปไหนแบบ ถ้าคลิปนี้ใครอยากให้ผมทำอะไรไปหาใครนู่นนี่นะครับผมไปติดตามชีวิตใครนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปขออนุญาตคนนั้นนะครับผมแล้วก็จะถ่ายคลิปให้ ทุกคนดูนะครับผม ก็ถือว่าบูครับผม อยากว่าถือว่าถือครับผม ครับผมก็คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เหมือนเดิมครับผมกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่ง เฮ้ยกด subscribe ก่อนทีแล้วค่อยกดกระดิ่งใช่ครับผมเพื่อคลิปใหม่ๆจะแจ้งเตือนมานะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ